สวัสดีค่ะ แฟนนิยายช่อง Smart Life ช่องนิยายเสียงและไลฟ์สไตล์ทุกเรื่องราวแบบสบายๆ ชิลๆ โดยพี่ปุ๊กปิ๊กนะคะ นักเขียนอิสระนามปากกาภัคร์ภัสสรและ chineserose ค่ะ ช่วงนี้เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะต้อง work at home หรือทำงานที่บ้านกันนะคะ ระหว่างทำงานถ้าเครียดๆก็เปิดฟังนิยายเสียงช่อง Smart Life กันได้นะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังนิยายนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังนิยายแต่ยังไม่กดติดตาม อย่าลืมไปกดติดตามหรือ Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาด และได้ชมก่อนใครค่ะ แล้วอย่าลืมตามไปกดถูกใจหน้าแฟนเพจ Facebook ของนักเขียน ภัคร์ภัสสรและ chineserose กันไว้ด้วยนะคะ เวลาอัปเดตนิยายและผลงานเขียนเรื่องใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดค่ะ พี่ปุ๊กปิ๊กวางลิงก์เพจไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะฟังนิยายกันแล้ว ตามไปฟังกันเลย บริษัทเปิดโอกาสให้พนักงานขายไปดูงานอย่างฮอลแลนด์ สลิสาก็มุ่งมั่นและฝ่าฟันจนพิชิตตำแหน่ง top sales ได้ในที่สุด เหตุผลสำคัญเพื่อที่เธอจะได้ตามหาตัวพ่อแท้ๆให้กลับมาดูใจแม่สักครั้ง แต่เงื่อนไขเดียวที่หญิงสาวจะถูกเลือกตัวจากเจ้านายนั่นก็คือ จะต้องทำทุกวิถีทางที่จะลากตัวบุตรชายของเขากลับมารับมรดกและสืบทอดตำแหน่งประธานบริษัทให้จงได้ หากปัญหาสำคัญก็คืออลันซาเล็กเวสลีย์เพลย์บอยหนุ่มดีกรีด็อกเตอร์ ผู้เป็นว่าที่เจ้านายใหม่กลายเป็นนักธุรกิจระดับโลกไปแล้ว เขาหรือจะแยแสทั้งบริษัทรวมถึงตัวผู้เป็นพ่อมิหนำซ้ำ นึกจะส่งตัวแทนมาตามกลับไปทั้งที ยังอุตส่าห์ส่งผู้หญิงหลุดสเปค ที่ทั้งจืดชืดและไร้เสน่ห์มาให้เขา นี่มันจะดูถูกกันเกินไปหรือเปล่า ในฐานะ top sales สลิสาจึงต้องงัดทุกตำราออกมาใช้ เพื่อที่จะขายตัวเองให้ชายหนุ่มหันมาสนใจให้ได้ แม้เธอจะต้องลงทุน คลานเข่าขึ้นไปขายถึงบนเตียงนอนของเขาก็ตาม ติดตามความสนุกได้ในล้วงรักจอมวายร้าย โดยภัคร์ภัสสร ผู้หญิงของมาเฟีย บทที่ ยี่สิบสอง คุณหนูสุดที่รัก หญิงสาวลืมตาตื่น ร่างน้อยอยู่ในอ้อมกอดแกร่งนั้น นี่คงเป็นรักสุดท้ายที่เธอยินยอมให้เขาทำอะไรเธอ ยอมให้เขาแสดงออกกับเธอได้อย่างเกินเลยมานับครั้งไม่ถ้วน ราวกับทั้งสองเป็นคู่รักหนุ่มสาว พี่อาคะ ข้าวหอมต้องไปแล้ว หญิงสาวพึมพำก่อนยกแขนแกร่งที่กอดเธอเอาไว้ออกห่างจากตัว แล้วหยัดร่างบางลุกขึ้น ดวงตาคู่สวยของหญิงสาวมองพี่ชายอย่างพินิจ ตอนหลับสนิทก็หล่อจริงๆนั่นแหละ คิดมาถึงตรงนี้ หญิงสาวก็เผยรอยยิ้มออกมาบางๆ พี่ชายหลับสนิทไม่ใช่เพราะผ่านศึกหนักจากเมื่อคืนเพียงเท่านั้น หญิงสาวรู้ว่าต้องเดินทางและไม่อยากให้เขาขัดขวางเธออย่างคนเอาแต่ใจเหมือนทุกๆครั้ง มีหรือบาร์เทนดี้สาวจะทิ้งวิชา กลางดึกเธอแอบผสมยานอนหลับไว้ในเหยือกน้ำดื่มประจำตัวของพี่ชาย และมันก็เป็นไปตามแผน เราไม่โกรธกันนะคะ พี่อัก เธอคิด หลังจากหญิงสาวทำธุระยามเช้าเป็นที่เรียบร้อย จนกระทั่งร่างหอมๆที่ผิวพรรณเกาะพลาวไปด้วยหยดน้ำเดินออกมาอย่างสดชื่น เธอแต่งตัวในชุดพร้อมเดินทาง กระเป๋าสัมภาระเตรียมไว้หลายวันแล้ว แต่พวกมันถูกซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้า โชคดีที่มาเฟียจอมเผด็จการไม่เห็นกระเป๋าเดินทางพวกนี้ ไม่งั้นสาวน้อยถูกจักล่ามโซ่แน่ เธอต้องออกเดินทางในไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้ว คุณวิสรุตคะ ข้าวหอมพร้อมแล้ว คุณพร้อมหรือยังคะ เสียงหวานกรอกลงไปในโทรศัพท์มือถือ ครับ ผมและรถก็พร้อมแล้วครับคุณหนู วิสรุตรายงาน ข้าวหอมกำลังจะลงไปค่ะ หญิงสาววางสายก่อนลงไป มีบอดี้การ์ดช่วยขนกระเป๋าสัมภาระลงไปติดๆ คุณหนูจะไม่ร่ำลาคุณอักเหรอครับ พ่อบ้านถามขึ้น อรินรดาหยุดมองหน้าชายสูงวัย ก่อนเอ่ยตอบพร้อมยิ้มบางๆ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ข้าวหอมไม่ได้ไปไหนไกลมากมาย ยังไงไว้โทรคุยก็ได้ พี่อักคงดีใจที่ไม่มีข้าวหอมทั้งคน โธ่คุณหนู ทำไมคิดอย่างนั้นครับ พ่อบ้านตอบอย่างอ่อนใจ ความอาวุโสของเขามองออกว่าทั้งเจ้านายหนุ่มและสาวน้อยหน้าหวานคนนี้ ต่างก็มีใจให้แก่กัน แต่มันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างมาขวางกั้น อีกทั้งต่างฝ่ายยังมีทิฐิไม่ยอมบอกความจริงต่อกัน เขาส่ายหัวไปมาช้าๆ ถ้าทั้งสองยังเป็นแบบนี้ต่อไป เมื่อไหร่จะรู้ใจตัวเอง เฮ้อ ข้าวหอมไปนะคะ หญิงสาวเอ่ยร่ำลา พร้อมยกมือขึ้นไหว้ พ่อบ้านผู้สูงวัยเองก็รับไหว้ ดูแลตัวเองนะครับ คุณหนู พ่อบ้านและเหล่าบอดี้การ์ดพูดแทบจะเป็นเสียงเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมาย อรินรดาจำต้องกลั้นน้ำตาเอาไว้ ข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร แต่มาถึงขั้นนี้ เธอต้องเดินไปข้างหน้า ค่ะ พวกคุณก็เหมือนกันนะ ดูแลตัวเองค่ะ คนหน้าสวยส่งท้ายการร่ำลาด้วยเสียงอันอ่อนหวาน อรินรดาก้าวเท้าขึ้นรถ ขณะที่สายตาคมคู่หนึ่งมองลงมาจากห้องนอนของเขา กระทั่งรถยนต์คันนั้นเคลื่อนออกจากคฤหาสน์ไป ก่อนเดินทาง อรินรดาไปที่คฤหาสน์เปรมฤทธาเพื่อกราบลาบิดาและมารดาผู้ให้การเลี้ยงดูอุปการะมาตลอดระยะเวลา สิบสอง ปี สิบสอง ปีที่ผ่านมาร่างน้อยอรชรนั่งอย่างเรียบร้อย สิบนิ้วประนมมือและกราบลงแทบตัก ผู้เป็นมารดารับไหว้ สายตาของมายุเรศแสนเปี่ยมเมตตาและภาคภูมิใจที่นางเลี้ยงดูส่งเสียจนวันนี้สาวน้อยก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งที่สอบชิงทุนไปเรียนต่อที่เมืองนอกเมืองนา รอยยิ้มอันเปี่ยมเมตตานั้นระบายยิ้มไปทั่วใบหน้า พ่อกับแม่ไม่ได้ไปส่งถึงออสเตรเลียนะลูก แต่ยังไงก็อย่าน้อยใจนะ มายุเรศบอกกล่าวลูกสาวด้วยน้ำเสียงเรียบเย็นเปี่ยมเมตตา พูดไปดวงตาก็มีน้ำตาเอ่อคลอเบ้า เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กวันนี้ต้องห่างออกไปอยู่ไกลถึงเมืองนอกเมืองนา นางก็รู้สึกใจหายอยู่เหมือนกัน ข้าวหอมเข้าใจดีค่ะ ข้าวหอมดูแลตัวเองได้ อรินรดาเดินทางก่อนวันงานของพี่ชาย เพราะเธอไม่อยากเห็นเขาสวมชุดเจ้าบ่าว เธอมั่นใจว่าเมื่อถึงวันนั้นคงไม่อาจห้ามน้ำตาเอาไว้ได้ อรินรดารักพี่ชาย รักที่ไม่อาจเอ่ยออกไป และตอนนี้เธอก็เป็นของเขาทั้งร่างกายและหัวใจ แต่ถึงกระนั้น หญิงสาวจะทำอย่างไรได้ ในเมื่อความรักของเธอ มันเป็นรักที่ต้องปิดบังซ่อนเร้น ถ้าเรื่องนี้รู้ถึงกัมปนาทและมายุเรศ เธอยังจะได้อยู่ในฐานะบุตรสาวบุญธรรมที่ท่านทั้งสองเมตตาเอ็นดูได้อีกต่อไปหรือไม่ พ่อจะให้วิสรุตเดินทางไปด้วย แล้วก็อยู่ดูแลที่นั่นสักระยะ ไว้ให้อะไรอะไรลงตัว ทั้งเรื่องที่อยู่ที่เรียนนะ กัมปนาทบอก เขาไว้วางใจบอดี้การ์ดหนุ่มคนนี้ เรื่องความซื่อสัตย์เพราะเขาเห็นวิสรุตมาตั้งแต่เด็ก นี่ก็เป็นลูกชายคนเดียวของบอดี้การ์ดคนเก่าคนแก่รุ่นลายคราม ที่อยู่กับตระกูลเปรมฤทธามาตั้งแต่เขายังหนุ่มแน่น ไม่งั้นเสือเขี้ยวคมอย่างกัมปนาทไม่มีทางไว้ใจให้ดูแลลูกสาวของเขาเป็นแน่ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อ คุณแม่ อรินรดาเอ่ย มืองามตามไว้ของมารดา ประคองสองแก้มของบุตรสาวที่นางอุปการะขึ้นมาจ้องมอง ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ อยู่ที่นั่น แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะลูก มายุเรศให้โอวาทด้วยน้ำเสียงเปี่ยมเมตตา ค่ะ คุณแม่ ข้าวหอมขออะไรสักอย่างได้ไหมคะ คุณพ่อ คุณแม่ รับคำน้ำตาคลอได้สิจ๊ะ ระหว่างที่ข้าวหอมเรียนที่นั่น ข้าวหอมอยากหางานพิเศษทำไปด้วยได้ไหมคะ สาวน้อยเอ่ยถามขณะแงนมองมารดา ไม่ได้หรอกลูก พ่อไม่อยากให้เราต้องลำบาก อีกอย่าง ตระกูลเปรมฤทธาร่ำรวย เงินทองมีมากมาย ทำไมต้องให้ลูกสาวทำงานหารายได้เสริมด้วยล่ะ พ่อไม่อนุญาต กัมปนาทบอกน้ำเสียงทรงพลัง คุณพ่อ เสียงหวานๆออดอ้อนออกมา เชื่อฟังคุณพ่อเถอะนะคะลูก มารดาเอ่ย แล้วพ่อกับแม่จะไปเยี่ยมเราบ่อยๆ ประมุขของบ้านให้คำมั่นก่อนลูบศีรษะลูกสาวคนเล็กอย่างเอ็นดูรักใคร่ อรินรดาก้มลงกราบด้วยความเคารพ ได้เวลาแล้วครับคุณหนู เราต้องถึงสุวรรณภูมิก่อนเวลานะครับ วิสรุตกำชับ ร่างน้อยเปลี่ยนอิริยาบถขึ้นนั่งคุกเข่า ขึ้นสวมกอดมายุเรศด้วยความรักและเคารพ ท่านก็เอ็นดูรักใคร่ ราวกับแก้วตาดวงใจอีกดวงหนึ่ง วันนี้ลูกสาวโตเป็นสาว และจะต้องห่างอกไปนานถึงสองปี คนเลี้ยงมาจะไม่รักไม่หวงได้อย่างไรกัน ดูแลตัวเองดีๆนะลูก ข้าวหอม มารดาเอ่ย ตั้งใจเรียน แล้วมีอะไรก็โทรมานะจ๊ะลูก เจ้าวิสรุตทำหน้าที่บอดี้การ์ดให้ดีที่สุดล่ะฮึ กัมปนาสั่ง ครับคุณท่าน บอดี้การ์ดหนุ่มรับคำหนักแน่น เขาก็มองนาฬิกา ใกล้ถึงเวลาเดินทางแล้วเต็มที คุณหนูครับ เราเดินทางกันได้แล้วนะครับ วิสรุตเอ่ย ดวงตากลมโตสวยสดใส ตอนนี้แพรขนตาเปียกชุ่มไปด้วยคราบน้ำตาแห่งความอาวรณ์ ร่างน้อยอาราชรลุกขึ้น ก่อนเดินนำหน้าบอดี้การ์ดหนุ่มไปขึ้นรถของตระกูลที่เตรียมไว้พร้อมแล้ว เพื่อตรงดิ่งไปสู่สนามบินสุวรรณภูมิ มาเฟียหนุ่มมาถึงริเชสซิตี้ในเวลาที่สายกว่าปกติ หลังจากรู้ความจริงทุกอย่าง ทำเอาอารมณ์วันนี้หงุดหงิดและโหวงโวง ทำกันได้นะยายน้อง เขาคิดในใจ แม้จะอยู่ในโหมดมาเฟียหงุดหงิด แต่กระนั้นดวงตาคมกริบทอประกายละมุนผิดวิสัยคนทรงอิทธิพล เมื่อมองดวงหน้าหวานที่กำลังยิ้มสดใสอยากจอมือถือสี่เหลี่ยม มุมบนของอุปกรณ์มือถือ เขาตั้งภาพสาวน้อยให้เป็นภาพพื้นหลัง ดูเหมือนเขาจะชอบภาพนี้มากเป็นพิเศษ เพราะเขาแอบถ่ายไว้ได้เมื่อครั้งไปทำกิจกรรมบนเรือคราวนั้น รอยยิ้มนั้นเกิดขึ้นหลังจากอารินรดาแกล้งเขาได้สำเร็จตอนที่ผสมค็อกเทลใส่แก้วแล้วแอบเอาร่มเล็กๆวางบนขอบแก้วเธอคิดว่าเขาไม่รู้หรือยังไงว่าร่มเล็กๆนั่นเอาไว้วางบนแก้วเฉพาะตอนเสิร์ฟให้คนพริตตี้บอยกลุ่มเพศทางเลือกพอโดนจับได้ก็เฉยๆไม่รู้ไม่ชี้พร้อมแกล้งเอาอกเอาใจเขาคล้ายจะกลบเกลื่อนความผิดพอเขาจับได้เด็กน้อยก็ปล่อยรอยยิ้มละไมแบบนั้นออกมายิ้มละลายใจแบบนี้แล้วเขาจะใจร้ายกับเธอได้อย่างไรกันยิ่งมองยิ่งอยากกอดบ้าเอ้ยเขาคิดในใจบอสอารมณ์ดีแล้วใช่ไหมครับเสียงเมธถามขึ้นเรียกมาเฟียหนุ่มออกมาจากภวังค์แกเข้ามาเมื่อไหร่มาเฟียหนุ่มเอ่ยถามเสียงเรียบหน้านิ่งก็สักพักครับเมธตอบยิ้มแห้งๆเสียวโดนเตะเพราะเข้ามาตอนบอสกำลังอยู่ในโลกส่วนตัวโลกของความคิดถึงคิดถึงใครสักคนเห็นอะไรบ้างสายตาคมกริบจับจ้องบอดี้การ์ดคนเก่งก็เห็นบอสเอาแต่ยิ้มนะครับยังไงต่อไม่ยังไงครับคุณผู้จัดการฝากให้เอาเอกสารมาให้บอสดูครับว่าพลางก็กอดแฟ้มไว้แน่นเจตนาเปลี่ยนเรื่องชัดๆก็ส่งมาสิวะมาเฟียหนุ่มรับแฟ้มเอกสารขึ้นมาพินิจแต่ก็รู้สึกเหมือนว่าเมธจ้องเขาแปลกๆจนเขาต้องเงยหน้าขึ้นมาสบตาอะไรเออบอสกำลังมีความรักใช่ไหมครับมันเรื่องของแกเหรอมาเฟียส่งเสียงเข้มครับก็ผมแค่อยากรู้ว่าผู้หญิงคนไหนนะช่างโชคดีแล้วไงฉันบอกแกได้นะเขาหยุดจ้องแต่แลกกับการไล่แกออกโธ่บอสเสียงนั้นทำเสียงกระแอมออกจากลำคอที่แห้งผากแบบเฉียบพลันของบอดี้การ์ดหนุ่มทันทีออกไปได้แล้วเขาสั่งเสียงเข้มออกจะฟังดูดุซะด้วย <laughs> บอสเขินหรอครับไอ้รุดมันบอกว่าตั้งแต่คุณหนูข้าวหอมไปเรียนบอสกดโทรหามันวันละหลายสิบรอบ พวกแกว่างนินทาฉันเหรอ มาเฟียหนุ่มเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง พร้อมจ้องหน้าบอดี้การ์ดคนสนิท คุณหนูไม่ยอมคุยด้วยเหรอครับบอส วะไอ้นี่ บินไปตามเลยครับบอส เขารู้ดีว่าระดับอนักแค่ออสเตรเลียไม่ใช่ปัญหา จะสั่งคนให้เตรียมเครื่องบินส่วนตัวให้นาทีไหนก็ย่อมได้ แต่บอสของเขาเลือกที่จะไม่ทำอย่างนั้น จะเพราะมีงานที่ต้องสะสางที่คาสิโนก็ด้วย ส่วนอีกเหตุผลก็คงอยากทำตามใจขนู อิสระและอนาคตนั่นไงล่ะ เขาอยู่ทางนี้มีหลายเรื่องรอการสะสาง เรื่องของฉันน่ะ มาเฟียหนุ่มหน้านิ่งอย่างกลั้นอารมณ์ เรื่องของฉัน ฉันจัดการเองได้ เขาพูด บอสนี่ก็นะ ทรงอิทธิพล เป็นมาเฟียไร้พ่าย แต่กับคุณหนูกลับยอม ยอมแล้วก็ยอมนะครับ เมธหยุดยิ้ม แบบนี้ แถวบ้านผมเขาเรียกว่ารักนะครับบอส พูดจบบอดี้การ์ดหนุ่มก็รีบเดินออกจากประตูไป ก็รักนะสิ ไม่เคยบอกว่าไม่รักนี่ เขาคิดมาถึงตรงนี้ มาเฟียหนุ่มส่งสายตาไปที่หน้าจอมือถือ ก่อนถอนหายใจอยากหักห้าม แล้วมาสนใจเอกสารตรงหน้าต่อไป ไว้เขาจัดการงานตรงนี้เรียบร้อยเมื่อไหร่ เธอเสร็จพี่แน่ อรินรดา มาเฟียหนุ่มคิดในใจ จบตอนแล้วค่ะทุกคน คราวนี้น้องข้าวหอมหนีไปเรียนต่อแล้วนะคะ พี่อักของเรามาเฟียหนุ่มสุดหล่อสายโหด โหดกับคนอื่น แต่หื่นกับคนที่ตัวเองรักนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไป เกาะขอบจอไว้นะคะ รอติดตามตอนใหม่นะ ฟังแล้วรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้นะคะ แต่ถ้าใครรอไม่ไหวนะคะ เป็นสายอ่านนะคะ อยากอ่านอีบุ๊กหรือนิยายติดเหรียญอ่านแบบรวดเดียวจบเพื่อไม่ให้ค้างนะคะ หรืออยากจะอ่านฉากหวานฉากฟินฉาก เอ็น ซี ตอนพิเศษ แบบที่แอดเนี่ยนำมาอ่านออกอากาศไม่ได้ เพื่อนๆสามารถคลิกไปอ่านตามลิงก์ที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากจะสั่งซื้อผลงานโดยตรงกับนักเขียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่มหรืออีบุ๊กก็แอดไลน์มาได้นะคะที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก เก้า สี่ สอง แปด เก้า แล้วทักแชทมาเลยนะคะว่าต้องการสั่งซื้อหนังสือนะคะ ฟังนิยายจบแล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะฟังนิยายเสียงตอนใหม่ๆ ร่วมส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ หวังว่านิยายเสียงที่แอดตั้งใจทำนะคะ ทั้งเขียนเอง เขียนบทเอง พากย์เสียงเองคลิปนี้นะคะ จะสร้างรอยยิ้มและความเพลิดเพลินให้ความบันเทิงให้เพื่อนๆได้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ